สวัสดีครับ เรามาดูตัวอย่างกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาใช้ Convert Entity ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีที่ที่สามารถจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เราจะหั่นเนื้อทิ้งเนี่ยนะครับ หั่นเนื้อทิ้งข้างบนเนี่ยที่เซาะลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็รูตรงกลางตรงนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเริ่มกันยังไง อันดับแรกก็คือจุดกำเนิดก็คงเดาไม่ยากนะครับ ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนข้างล่างก่อนไอ้แผ่นยาวๆตรงนี้นะครับ มาที่อะไรครับ มาที่ new part นะครับ แล้วก็โอเค ตรงนี้จำได้นะครับ ก็คือความห่างมัน 150 ก็คือตรงกลางตรงนี้ก็จะห่างจากทางซ้ายกับทางขวาอันละ 75 นะครับ ผมเขียนประมาณนี้ก่อนดีไหม เขียนรูปให้มันได้ประมาณนี้ก่อน ให้มันได้รูปเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีเส้นสัมผัสอะไรเนี่ยนะครับ เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมหุบอันนี้ไปก่อน ก็มาที่ features นะครับ extruded boss base เลือก top plane นะครับ เลือก top plane นะครับ อันดับแรกก็คือเขียนวงกลม นะครับ วงกลมเอา3วงเลยก็ได้นะครับ 3 วงเลย แล้วก็วงที่3นะครับ วงที่3มันก็มี guideline นะอยู่แนวนอนอย่างนี้ โอเค escape ไป นะครับ ถัดมาผมบอกให้จุดศูนย์กลางเนี้ยมันอยู่ตรงกันหมดนะครับ ก็คือเลือกจุดศูนย์กลาง นะครับ Control Control ตอนนี้เราจะเห็นมี 3 จุดอยู่บนบล็อกสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ บอกว่าอยู่ในแนวนอนตรงกัน โอเค ถัดมาเราเป็นไงครับ สร้างเส้นให้มันสัมผัสนะครับ ทีนี้ก็ใช้คำสั่งลายธรรมดาเนี่ยนะครับ ทีนี้ อันดับแรกสุดพอเวลาเราเอาเมาส์มาจ่อที่วงกลมก็จะเห็นความสัมพันธ์เป็น coincident นะครับอ่ะจิ้มไปก่อนทีหนึ่งแล้วก็ลากมาที่วงกลม ลากมาเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับว่าจุดที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะพาให้เราดูดไป มันจะพาให้เราไปโดนดูดไปที่อะไรครับ ที่มี coincident แล้วก็มีจุดสัมผัสนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์มี 2 อันเห็นไหมครับไอ้ตรงสีเหลืองๆอ่ะมันมี 2 อันมี coincident แล้วก็มี tangent ด้วยนะครับ ถ้าเจอตรงนี้ปุ๊บคลิกเลยครับ โอเค ก็จะเห็นสัญลักษณ์เป็นไงครับ coincident tangent ทางนี้ก็จะเกิดขึ้น tangent ด้วย ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยไม่มี อ่ะกด escape ไปก่อน ถัดมาเราใช้คำสั่งลายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ผมก็เลือกสักจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ก็ลากมา เลือกแบบนี้นี่มันไม่ tangent นะครับ ต้องเลือกใหม่ให้ดีๆครับ อ้อมมาไกลๆอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ย เห็นไหมพอคือถ้าเลือกอ้อมไปไกลๆเนี่ยเวลาเราขยับเมาส์มาเห็นไหมครับมันจะพยายามจะเป็นเส้นสัมผัสให้เราก็มาหาจุดที่ตรงนี้ที่มันกลายเป็นเส้นสัมผัสด้วยนะครับเนี่ยในสีเหลืองๆเนี่ยมี2อันนะครับโอเคพอเราเลือกอย่างนี้ปุ๊บเป็นไงครับมันก็จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นเป็นไงครับมีเส้นสัมผัสเป็นตรงนี้เป็นเส้นสัมผัสด้วย ใช้วิธีการเดียวกันกับอีก2เส้นที่เหลือนะครับก็คือตรงนี้ผมพยายามเลือกให้มันอ้อมไปข้างหลังๆนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้หาให้มันมี เครื่องหมายสัมผัสกันนะครับโอเค เอาใหม่นะ โอเคก็จะเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาอีกทีนึง อ้อมไปข้างหลังไกลๆนะถึงจะได้ โอเคตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็ทริมออกนะครับทริมออกทริม เอาละครับตรงนี้เราค่อยมากำหนดขนาดให้มันกลายเป็นเส้นสีดำนะครับอันดับแรก Smart Dimension นะครับจุดนี้กับจุดนี้ห่างกัน75นะครับ โอเคจุดนี้ กับจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้เดี๋ยวก่อนไม่ได้เป็น Smart Dimension นะครับกด Escape อย่างเพลิดเพลินนะครับจุดนี้กับจุดนี้ห่างกัน75นะครับ เอาล่ะถัดมา รัศมีไปกดออกทำไมเนี่ยรัศมีตรงนี้เท่าไหร่ครับ15ครับ ตรงนี้ก็15ครับ ตรงนี้รัศมีเท่าไหร่ครับ30ครับ เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำหมดแล้วนะครับเป็นสีดำหมดแล้วถัดมาสร้างวงกลมตรงกลางไปเลยสร้างวงกลมตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นรูเนี่ยเป็นรูเนี่ย นะครับ ยังไม่ต้อง escape นะครับสร้าง2อันเลยโอเคถัดมา Smart Dimension ครับเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง15นะครับอีกอันหนึ่งก็เส้นผ่านศูนย์กลาง15นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้15โอเค exit sketch ได้เลยนะครับแล้วก็ extrude ขึ้นไป15มิลพอดีเมื่อกี้ผมจำมาแล้วนะครับไม่ได้บอกให้ฟังว่าจำมาแล้วนะครับ15โอเคนะครับ zoom to fit สักนิดนึง อย่างนี้นะครับได้ ส่วนที่เป็นฐานออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ถัดมาเราก็จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับก็คือสูงอีกเท่าไหร่ครับ60นะครับเพราะว่าทั้งหมดมันสูง75นะครับตรงนี้ไปแล้ว15ก็เหลือ60เราจะสร้างไอ้ตรงนี้ กลมๆขึ้นมาก่อน นะครับ ปิดไป ก็เลือกที่ผิวด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นไงครับ Extruded Boss Base แล้วขอมุมมองเป็นภาพด้านบนนะครับ แล้วเราก็สร้างวงกลม มันจะมีจุดกำเนิดรอเราอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็เป็นไงครับ มาให้เจอโค้งนี้เนี่ย มันจะโดนดูดเข้าไปได้ไปที่ 30 เห็นไหมครับ ไม่ต้องคิดมาก จิ้มเลยครับ แล้วก็โอเค exit sketch ได้เลยนะครับ แล้วเป็นไงครับ หมุนหมุนนิดนึง กดตรง scroll เนี่ย กดปุ่มตรงกลางเนี่ยหมุนให้เห็นก่อนว่ามันจะพุ่งออกมาข้างบนนะแล้วก็มาคีย์เลขนี้เป็น 60 นะครับ 60 โอเค อ่ะ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ทีนี้ถัดมาทำยังไงต่อ ดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะหั่นตรงกลางทิ้งไปก่อนนะครับ ก็คือความกว้าง 15 นะครับ หั่นตรงกลางทิ้งไปนะครับ ความกว้าง 15 ถึงผิวข้างล่างนี้นะครับผมหุบไปอีกทีนึง เราเลือกผิวนี้ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้แล้วก็ใช้ extruded cut นะครับ extruded cut โอเค ทีนี้เราก็ต้องมาวาดอะไรบน plane นี้ แต่ก่อนที่จะวาดเป็นไงครับ ตอนนี้เราเลือกผิวนี้อยู่นะครับ ถ้าเราเลือก convert entity เดี๋ยวเราจะได้วงกลมขึ้นมา 1 วงเลยนะครับ convert ปุ๊บ ได้วงกลมขึ้นมา 1 วง เราจะเห็นเส้นสีดำๆมันเหมือนเข้มๆ ก็คือมันเหมือนมันมีเส้นเนี่ยที่อยู่บนระนาบเนี่ยทับกับไอ้เส้นที่เป็นขอบของทรงกระบอกที่เราเพิ่งจะ extrude ขึ้นมานะครับ ทีนี้มาดูมุมมองภาพด้านบนครับ มุมมองภาพด้านบนผมก็สร้างเส้นแนวนอน 2 เส้นนะครับ สร้างเส้นแนวนอน 2 เส้นนะครับ escape นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่ง escape นะครับ ทีนี้มันห่างกัน 15 ก็แสดงว่าห่างจากจุดกำเนิดแค่ 7.5 นะครับ Smart Dimension ทันทีนะครับ ตรงนี้แค่ 7.5 พอครับ มันจะต้องดำแล้วนะครับ มันจะต้องดำแล้ว อีกทีนึงครับ จุดนี้กับนี้ 7.5 นะครับ โอเคดำหมดแล้วก็ trim ออกครับ ส่วนที่ไม่ต้องการ trim ทิ้งไปนะครับ trim นะครับ ผม trim นี้ด้วยนะครับtrim นี้ด้วย แล้วก็ trim หัวท้ายนะครับ หัวท้าย โอเค เรียบร้อยนะครับ exit sketch นะครับ เราก็จะยังไม่เห็นอะไรก็ใช้อะไรครับ ใช้ไอ้กดปุ่ม scroll แล้วก็หมุนมันนะครับ ตรงนี้มาเลือกไอ้ตัวอย่าเลือก blind นะครับเลือก blind 60 เนี่ย มันจะเหมือนพอดี แต่ว่าเราเลือกไอ้นี่ครับup to surface แล้วมาจิ้มที่ข้างล่างเนี่ยซ้ายหรือขวาก็ได้จิ้มเข้าไปอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะต้องลงมาถึงพื้นพูดง่ายๆมันลงมาถึงพื้นก็คือ 60 นั่นแหละ แต่ว่าเราใช้นี้ดีกว่าเผื่อมันมีการยืดหด ถ้ามันยืดหดอีกเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ 60 มันจะไม่ยืดหดตามนะครับ ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับมาดูขั้นที่ 4 นะครับ ขั้นที่ 4 ก็คือจะเซาะสองข้างออกไป โดยที่ตรงนี้เส้นนี้เป็นไงครับ 35 เห็นไหมครับ ห่างกัน 35 ผมหุบรูปนี้ก่อนนะครับ หุบรูปนี้แล้วเซาะลงมาเท่าไหร่ก่อนจะหุบ เซาะลงมา 30 นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ จิ้มผิวนี้ แล้วก็ extruded cut นะครับ ครั้งนี้เป็นไงครับ ผมจิ้มที่อื่นสักที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มายังไงดีเนี่ย จะกด ทีนี้ผมกด ตอนนี้ผมไม่ได้เลือกผิวอะไรไว้เลยนะครับ มาเลือก convert entity ก่อน มันก็จะมีบล็อกสีฟ้าๆขึ้นมา มันจะถามว่าเราเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนเป็นเส้น เปลี่ยนตรงไหนเป็นเส้นบ้าง ผมคลิกที่นี่ กับคลิกที่นี่นะครับ ก็กด โอเค มันก็จะได้เห็นไหมเส้นดำๆมันก็จะเข้มขึ้นมาเห็นไหมก็จะเป็นเส้นเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ครึ่งวงกลมอ่ะนะครับ มันเหมือนโดนตัดออกไปนะเหมือนชิ้นแตงโมอะไรประมาณนี้นะ นะครับอ่ะทีนี้เราขอมุมมองภาพด้านบนครับ แล้วเราก็สร้างเส้นที่เป็นยังไงครับ แนวนอนอยู่แนวนอน escape อีกเส้นหนึ่งอยู่แนวนอนครับ โอเค แล้วตรงนี้ห่างกัน 35 ก็คือห่างจากจุดกำเนิดฝั่งละ 17.5 ครับ กำหนดอย่างนี้มันก็จะต้องดำขึ้นมาทันทีนะครับ 17.5 อ่ะ โอเค แล้วก็ข้างนี้ก็กำหนดอีก 17.5 นะครับ 17.5 โอเค ก็ trim ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ trim ส่วนที่ไม่ต้องการออก ผมใช้ trim อย่างเดียวแล้วมันเป็น trim to closest นะครับอ่ะตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อย่างนี้ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ข้างนี้ตัดอะไรทิ้งเนี่ย ตัดนี้ทิ้งนะ นี่ นี่ ตัด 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 ตัดไป โอเค แล้วก็พลิกดูก่อนนะครับ แล้วก็ exit sketch ตรงนี้ blind นะครับ ต้อง blind อย่างเดียวเลยครับ ก็ 30 ครับ โอเค นะครับผมคลิกที่ว่างๆ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ถัดมาก็ผมแอบจำมาแล้วล่ะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอมุมมองเป็น trimetric นะครับ ผมแอบจำมาแล้วว่าไอตัว รูกลมๆเนี้ย12 มีตำแหน่งอยู่ที่ไหนผมก็จำมาหมดแล้วนะครับ ผมมาคลิกที่ผิวนี้นะครับ แล้วก็ extruded cut นะครับ ขอมุมมองภาพด้านหน้าครับ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมา 1 วงนะครับ อ่ะ วงกลม 1 วง ให้มันเนี่ยมี guideline แล้วตรงกับจุดกำเนิดด้วยไม่เป็นไร สร้างวงกลมมั่วๆ 1 วงก่อน escape ครับ แล้วก็บอกว่าจุดศูนย์กลางตรงนี้กับจุดกำเนิดเป็นไงครับ อยู่ตรงกัน แนวดิ่ง แนวดิ่ง แนวดิ่งอยู่ตรงกัน ถัดมาเป็นอะไรครับ ถัดมา Smart Dimension อีกทีนึงครับ ตรงนี้ห่างกัน 60 นะครับ 60ไหม สองจุดนี้ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย 60 อ่ะจำได้แล้ว เห็นอย่างนี้ต้อง 60 แน่นอน 60 แล้วก็อีกอันนึงวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 ผมจำได้ครับ 12 12 สิครับ โอเค ดำ ดำปิดปีแล้วนะครับ ดำปิดปีแล้ว exit sketch คราวนี้ exit sketch แล้วทำยังไงดีครับ ใช้ end condition อะไรครับ ใช้ through all both นะครับ ยิงทะลุสองข้างเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ ก็จะได้ชิ้นงานชิ้นนี้ออกมาแล้วนะครับ โดยที่ผมพาคุณใช้เดี๋ยวมาดูที่เป็น isometric แล้วกัน นะครับก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ โดยที่เราพาให้คุณใช้คำสั่งconvert entity นะครับ โอเคนะครับ แล้วยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างเส้นสัมผัสตรงนี้มันมีเทคนิคนะครับ โอ้ผมกดไปหลายทีเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้นะครับ ตรงนี้กว่าจะได้มาสอนนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ